สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแลงๆ หลังเลิกงานนะครับเนาะ ตำบักหุ่งปิ้งไก่ครับมื้อนี้พี่น้อง แยกย้ายกับครูแตนมื้อกี้ครับพี่น้อง จะบอกว่าอยู่โรงเรียนกินมาม่าคนละกล่อง <laughs> บอกว่าหนูน่าจะอิ่มแล้วล่ะครูแตน มื้อนี้มาฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย ผ่านร้านตำบักหุ่งครับ แวะซื้อ เป็นคำที่ครูแตนบอกอีหลีครับพี่น้อง พี่บ่เชื่อดอกว่าน้องอ๊อดหิว เอ้ย พี่บ่เชื่อดอกว่าน้องอ๊อดอิ่ม กลับไปบ้านต้องไปแวะอีหยังสักอย่างหนึ่ง แวะอีหลีพี่น้อง เห็นร้านตำบักหุ่ง คืนนี้มีภารกิจเนาะครับเนาะ ต้องรีบกลับบ้านพี่น้องเอ้ย มาเตรียมโตนะครับเนาะ นัดเด็กน้อยตี 1 ครับ อื้อหือ ไปแต่งโตแต่งหน้าพี่น้องเอ้ย มื้ออื่น ภารกิจแห่งชาติครับ ขอเติมพลังด้วยตำป่าเผ็ดโสตาครับพี่น้อง อย่าไปบอกว่าอิ่ม อย่าไปบอกว่าอิ่ม <laughs> ถ้าบ่อิ่มจริง บอกอิ่มอยู่ อิ่มอยู่โรงเรียนพี่น้อง ขับรถจากโรงเรียนมาฮอดบ้าน 12 โล มันก็ย่อยพอดี ผ่านร้านตำบักหุ่งก็เลยแวะเลยครับพี่น้อง จัดเลย กินวะวะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทรงสิบ่ได้นอนเนาะครับ อื้อหือ แซ่บนะเนี่ย เพิ่งลองตำบักหุ่งมื้อนี้มื้อแรกครับ สำหรับร้านนี้นะพี่น้อง ผ่านแซ่บครับ อื้อหือ ข้อยอยากหัว กลับไปฮอดบ้านต้องแวะคือเก่า แวะอีหลี <laughs> คำครูแตน อื้อหือ ซวงไข่พี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ แซ่บตัวตายครับพี่น้อง สวัสดีครับ